ว้าไม่มีเพชรทำไงดี ดูนี่สิ กิจกรรมแจกเพชร free fire เพียงกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง จากนั้นคอมเมนต์อะไรก็ได้พร้อม UID คอมเมนต์ที่น่าสนใจและทำตามกติกาก็จะได้สุ่มรับเพชรเข้าตัวทันทีนะจ๊ะ ว้าวน่าสนใจมากอย่าลืมมาเล่นกันนะทุกคนนนนะ
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nduck Channel อ่ะเฮ้ยนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาสอนการยิงหัวนะครับ ยิงหัวแบบ no dpi นะครับ ก็คือไม่ต้องปรับ dpi อะไรทั้งสิ้นนะครับ เหมาะสำหรับมือถือ Android นะครับ คือผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่ามือถือนะครับ มันจะมี 2 แบบนะ ก็คือ Android กับ iOS นะครับสำหรับ iOS ใช่ไหม มันไม่ต้องปรับ DPI นะครับ มันลื่นอยู่แล้วนะ คือแบบสมมุติอ่ะของ Android นะ มองรอบๆเนี่ยต้องใช้100นะครับ แต่สำหรับ iOS ใช้ประมาณแค่นี้นะครับ ก็เร็วกว่าของ Android แล้ว ก็คือแบบแม่งโกงอ่ะ Android แม่งแพ้ iOS อ่ะ เออ พูดจริงนะครับ โอเค สูตรนี้นะครับ เหมาะสำหรับไม่ต้องปรับ DPI นะครับ ก็คือ Android เนี่ย มันจะมีบางเครื่องนะครับ มันปรับ DPI ไม่ได้นะครับ ก็คือมันจะปรับแล้วจอดำนะครับ นั่นคือปัญหานะทำให้เราไม่สามารถลากหัวได้นะสมมติคนปกตินะ คนปกติเวลาลากหัวเขาลากไงนะครับเขาลากอย่างนี้ใช่ไหมเล็งตัวปุ๊บลากปึ๊บอย่างนี้อ่ะคนปกตินะเขายิง แต่ว่าสำหรับ Android นะครับ บางเครื่องมันกดค้างแล้วปุ๊บมันล็อกตัวนะครับ มันดึงไม่ขึ้นแต่ผมยิงให้ดูมันดึงไม่ขึ้นอ่ะดูไอ้หมอนี่นะ เห็นไหมผมดึงสุดมือแล้ว มันดึงไม่ขึ้น เห็นไหมครับ ดึงสุดมือแล้วนะเมื่อกี้ถึงไอ้เลข30ข้างบนนี่เลยอ่ะขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งขอทีหนึ่งขอทีหนึ่งเห็นไหมดึงสุดมือแล้วดึงไม่ขึ้นเมื่อกี้นะครับ มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนสูตรใหม่นะครับ แบบดึงง่ายนะครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็มีนะครับ อย่างแรกนะครับ สูตรนี้ใช้ได้สำหรับปืนลูกซองควงนะครับ MP40 MP5 เท่าที่ผมลองนะ แล้วก็ปืนรัวประเภทต่างๆนะครับ M4 ก็ใช้ได้นะครับ ตัว XM8 ก็ใช้ได้นะครับ สเปซนี่ก็ใช้ได้นะครับ แต่ต้องชำนาญนิดนึงนะครับโอเคผมจะมาสอนลูกซองควงก่อนเลยนะ ปืนยอดนิยมแต่สังคมไม่เข้าใจนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ วิธีวางเป้า วางบนหัวนะครับวางบนหัวเลย อ่ะประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ก็ได้แล้วแต่ นะครับวางแบบนี้นะครับจากนั้นก็ ดึงลงมา ปุ๊บแบบนี้ประมาณนี้ ถ้าจะให้ดีนะครับก็ดึงมาประมาณหัวมัน แล้วก็ดึงขึ้นนิดนึง แปะนะ นี่นะครับคือทฤษฎีหลักอ่ะลองทำดู เนี่ยแบบเนี้ย แบบประมาณนี้นะครับ อ่ะ ลงขึ้น ทำเร็วๆนะครับ มันจะ ผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่ามันจะยิงได้นัดเดียวนะ ถ้ากดค้างเนี่ยมันจะไปล็อกตัวนะครับบางทีมันล็อกตัวไง ถ้าจะให้ดีนะแปะอย่างนี้วิ่งงอน แป๊ว ฮึบโอ้โหเปลี่ยนลูกอยู่ เฮ้ยนี่นะ นี่คือทฤษฎีนะครับมีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูง ต่อไปปืนลูดก็ทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนทั้งหมดทุกปืนนะครับ เพื่อเป็นทฤษฎีให้กับเยาวชนรุ่นหลัง เยาวชนปลดแอก เยาวชนปลดแอก นะครับปืนลูดก็ทำได้ ประมาณนี้ก็ได้แล้ว นี่ประเภทปืนลูดนะครับทำง่ายกว่านะครับ นี่ประมาณนี้ ถ้าปกติใช่ไหมเราจะดึงขึ้นอย่างนี้ปึ๊บคือบางทีมันล็อกตัวมันดึงไม่ขึ้นนะครับ M4 ก็ทำได้ M4 ก็ทำได้ประมาณนี้ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ปืนนั่นทำง่ายสุด ไอ อะไรวะ จำชื่อไม่ได้นี่ AN นะครับทำง่ายสุดนะครับผมลองแล้ว แปะแค่นี้ ไม่ง่ายสุด AN อ่ะไปเดี๋ยวผม ไปลองยิงให้ดูนะครับลูกซองควงก่อนนะ ซองควงนะ คือจะบอกก่อนเลยนะครับว่าลูกซองควงเนี่ยถ้ายิงโดนนะครับมันจะโดนหัว 100% นะครับแต่ถ้า ยิงไม่โดนมันจะว่าวเลยนะครับ มันจะแบบ เขาเรียกอะไรวะเฉียดหัวมันจะเฉียดหัวนะครับ ไปเดี๋ยวผมลองยิงให้ดู โอกาสติดนะครับ เยอะ แต่ว่าอ่ะ ดู ต้องได้ระยะมันหน่อยนะครับ ต้องได้ระยะมันหน่อย โอ๊ย โอ๊ยเขาย่อว่ะเห็นไหมเมื่อกี้มันว่าวนะครับถ้าแบบว่าศัตรูก้มหรือแบบวิ่งซิกแซกอ่ะมันจะไม่โดนเลยแต่ถ้าศัตรูอยู่นิ่งๆนะครับโดนแปะเลย เกิน นี่ไงเห็นไหม อุ้ย เห็นไหมมาเข้าหัว นี่ไง ก็คือเป้ามันจะเวลาลากลงมามันจะ เห็นไหมมันจะว่าว โอ้โหยิง <laughs> ตีนเข้ามาครับมันเล่นกันอยู่ตรงไหน5 คนเนี่ย แปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปเล่นทำไมตรงบนนั้นวะ งง ถ้าจะแคมป์ขนาดนี้ไปลงแรงนะครับ ถ้าน้องต้องการจะแคมป์ ไปลงแรง อยู่ในนี้เขาไม่ให้แคมป์ โอเค นี่ครับต่อไปเป็นปืน รูดนะครับปืนรูด กับปืนระยะไกลเอาเป็น AN แล้วกัน นะครับ โอเคเดี๋ยวแต่งนิดนึงนะครับแต่งนิดนึง แต่งนิดนึงนิดนึงนิดนึง มีของแต่งอะไรบ้าง ใส่มาครับ ใส่มาให้หมดนะครับไป เดี๋ยวไปยิงให้ดูนะครับ AN นี่ต้องระยะกลางถึงไกลนะครับจะโดนแบบโดนอะ ต้องโดนแล้วปะ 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 AN ก่อนเลย ต้องโดนแล้วปะ หาตัวมันเจอแล้วเล็งหัว ลากแตก เฮ้ยเจอแล้ว ลากแตกโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนไหลโดนไหล อยู่ไหนวะ เจอแล้วเฮ้ยผู้สาว ไม่ได้ขอลองหน่อย ลากันขอลองหน่อยลากัน เฮ้ยว้าว เฮ้ยมันยิงกันว่ะ เราไม่ยิงเขาก็ได้ ปรึ๊ดนี่ไงหัวแตกไปดิน้องโทษทีพี่มันโหด ไปขออีกตัวหนึ่งแล้วกันนี่ครับ เพื่อเป็นวิทยาทาน ปรึ๊ด ปรึ๊ดไง โอ้ย ยิงพี่เหรือน้องยิงพี่เหรือน้อง โอ้ยแล้วมันทำไมไม่ติดหัววะ ปรึ๊ดโอ้โห ปรึ๊บ เขามาไว้วอ กูขอด้วยแล้วกัน เอาไว้วอ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวขออีกหัวนึงนี่ครับพอ ปรึ๊บตั้งไอ้วอ เอาเขาย่อว่ะย่อก็ย่อกูไม่ยิง <laughs> มา AN AN 95 AN 95 AN 95แอคไปหนึ่งทีไปกดออกครับ อ่ะ โอเคนะครับสำหรับการสอนในวันนี้นะครับ ก็ สรุปนะครับเหมาะสำหรับการ ยิงหัวแบบไม่ต้อง DPI นะครับ no DPI นะครับถามว่าสูตรเก่ากับสูตรที่ผมสอนอันไหนมันดีกว่ากัน ก็ขอบอกเลยนะครับว่า สูตรเก่าดีกว่านะครับเพราะว่าสูตรเก่ามันล็อกตัวเลยไง ถ้าคน DPI สูงๆครับล็อกตัวปุ๊บลาก แตกนะแต่ว่าสูตรของผมนะครับ มันไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ DPI นะครับ แล้วก็บางเครื่องมันใช้ไม่ได้ด้วย นะครับเวลาดึงปุ๊บบางทีคนกระโดดหลบได้นะครับ มันกระโดดหลบได้นะสูตรนี้นะครับ แต่มันก็มีข้อดีครับก็คือมันไม่ต้อง DPI เนาะ โอเคนะครับ ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับตอนนี้ก็ 1,500 มั้ง 1,500 <laughs> พี่ว่าไง นะครับโอเคขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ มะนาวหน่อยไหม ฮึบ เริบ แม่มันหล่อจริงๆเลยว่ะ